เออให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าลืมอย่าลืมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะเออ นั่งขาขวาทับขาซ้ายแล้วขาขวาทับขาซ้ายเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย เออ เรานั่งตั้งกายตรงดีแล้วล่ะใช้ได้แล้วล่ะแล้วก็ไม่กดไม่ข่มไม่เครียดไม่บังคับ สบายสบายแต่ให้นั่งตัวตรง แล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้ใจสงบลมเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้ใจเย็นเย็น ไม่ให้ลืมคำบริกรรมพุทโธไม่ให้ลืมลมหายใจเข้าออก ไม่ให้ลืมนะให้มีความรู้ไม่ขาดวรรคขาดตอนว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กายเบาใจเบา กายเบาใจเบาไม่กดไม่ข่มไม่เครียดไม่กดให้หนักให้ทึบให้ตื้อให้นิ่งให้เฉย ไม่ว่า จะสงบหรือไม่สงบ อย่าไปคาดหวังว่าจะเป็นเช่นใดให้รู้อยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ก็อยู่กับปัจจุบันขณะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่าลืมเลือน ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะต้องไม่ลืมเลือน ให้มีความรู้สึกตัวต่อเนื่องไม่ขาดสาย ให้มีความรู้สึกตัวต่อเนื่องไม่ขาดสายหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ให้ขาดวรรคขาดตอนให้ใจสบายๆกายเบาใจเบา ไม่กดไม่ข่มไม่เครียดไม่บังคับไม่ผลักไส ใจเย็นเย็น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่าไปจับแสงสว่างอย่าไปจับว่างอย่าไปจับเบาอย่าไปจับนิ่งจับเฉย ให้รู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่าทิ้งสัมปติสัมปชัญญะระลึกรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วไปไล่จับ อารมณ์ ให้มันว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างไล่จับแสงสว่างอันนี้จะผิดทางนะ อันนี้จะผิดทางเพราะว่าละทิ้งความระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะ อืม อย่าละ อย่าทิ้งสติสัมปชัญญะระลึกรู้ ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะ อย่าทิ้งอย่าคาดหมายนะอย่าคาดหมาย ว่าจะสงบหรือไม่สงบจะว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็ทิ้งความระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกในปัจจุบันขณะและไปอยู่กับความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างสว่างอย่างนี้ผิดทางนะผิดทางให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่รู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่ผู้ใดเป็นโมหะจริตเนี่ย คอยลืมเลือนสติสัมปชัญญะที่ระลึกรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็ไปหลงไปคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งอยู่เรื่อยๆอย่างเนี้ย ก็ไม่ต้องมาเอาคำบริกรรมพุทโธมาผูกกับลมหายใจเข้าออก ให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้คำบริกรรมพุทโธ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 ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายโดยไม่ต้องเอามาผูกกับลมหายใจเข้าออก งั้นถ้าคนไหนอ่ะ สติสัมปชัญญะมาระลึกรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วคอยลืมลืมระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ไปอยู่กับความคิดไหลไปตามความคิดไหลไปตามอารมณ์ ไหลไปตามสิ่งที่มากระทบ ไหลไปตามความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างไปดิ้นรนผลักไสอาการไม่โปร่งไม่โล่งไม่เบาไม่สบายไม่นิ่งไม่เฉยไม่สงบไม่ว่างไม่สว่างแล้วไปพยายามดิ้นรนผลักไสอันนี้ก็จะทิ้งความรู้สึกตัวจากรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเลยอย่างนี้ผิดนะการปฏิบัติอย่างนี้ผิดพลาดมหันต์ ไม่ว่าลมหายใจจะมีหรือไม่มีก็สักแต่ว่ารู้อยู่แม้แต่ลมหายใจไม่มีไม่มีลมหายใจเคลื่อนเลยก็สักแต่ว่ารู้ว่าไม่มีลมหายใจอยู่อย่างนั้นแน่ อย่าละทิ้งลมหายใจแล้วไปจับว่างโล่งโปร่งเบาสบายไปจับนิ่งเฉยสงบว่างจับเบาจับสว่างอันนี้ผิดทางนะปฏิบัติผิดทางอันนี้ปฏิบัติด้วยความยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ปฏิบัติให้สิ้นความยึดมั่นถือมั่น นะ ถ้าผู้ใด มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่ได้ เพราะว่าคอยจะทิ้งความรู้สึกตัวทิ้งสติสัมปชัญญะ ทิ้งความรู้สึกตัวไป ไหลเผลอไผลไหลไปกับความคิดปรุงแต่งไหลไปกับอารมณ์ไหลไปจับความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างสว่างเบาสบาย หรือไปดิ้นรนผลักไสอาการที่ไม่สบายใจไม่ถูกใจ อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ต้อง ให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธโดยไม่ต้องผูกกับลมหายใจเข้าออก ให้พุทโธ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 ไว้ในใจ อย่างนี้ให้ต่อเนื่องไม่ขาดสายให้สติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่อย่างนั้น เมื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์รู้คำบริกรรมพุทโธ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  หรือสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์รู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธได้ต่อเนื่องไม่ขาดสายแล้ว ก็ให้สังเกต ให้สังเกตตรงผู้รู้ ว่าภายในตัวเราหรือภายในกายหรือภายในใจเราหรือตรงผู้รู้นี่เนี่ย ผู้ที่ไปรู้ลมหายใจเขาออกหรือรู้คำบริกรรมพุทโธเนี่ย ก็จะคิดนึกตึกตอมปรุงแต่ง อยู่ในใจตลอดเวลา นะเหมือนกับ ร่างกายเรานั้นมีสองตัวตัวหนึ่งก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือ กายหนึ่งก็หาย รู้คำบริกรรมพุทโธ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 อยู่ แต่ภายใน กายเนื้อเนี่ยมันมีกายจิตเหมือนกับมีกายจิตอีกกายหนึ่งที่มันพูดไม่หยุดคิดไม่หยุดคิดตึกตอมปรุงแต่งไม่หยุด ไม่ว่าจะสติสัมปชัญญะไม่ขาดแต่ข้างในอ่ะภายในกายเนื้อมีกายเหมือนเปรียบเหมือนมีกายจิตอีกกายหนึ่ง แล้วก็คิดนึกตึกตอมปรุงแต่งพูดพากอยู่คนเดียวไม่หยุด เหมือนเออนั่นแหละเปรียบเหมือนเป็นไอ้บ้าถ้าผู้ชายก็เรียกว่าไอ้บ้าหรือผู้หญิงก็เรียกว่าอีบ้าไอ้บ้าหรืออีบ้าเนี่ย ภายในภายในกายเนื้อเราเนี่ยมีกายจิตอีกอันหนึ่งเรียกว่าไอ้บ้าอีบ้า ไอ้บ้าหรืออีบ้าเนี่ยเราไปดับเขาให้ขาดไปไม่ได้ทำให้เขาหายไปไม่ได้ทำให้เขาหายไปไม่ได้เพราะมันเป็นชีวิตนะมันเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขาร เรียกว่าเจตสิก วิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขารเรียกว่าเจตสิกทุกปัจจุบันขณะดังนั้นวิญญาณขันธ์เนี่ยทุกปัจจุบันขณะที่รู้อะไรเนี่ยในปัจจุบันขณะรู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์รู้รู้ธรรมอารมณ์เนี่ยเขาก็จะคิดนึกตึกตอมปรุงแต่งตลอดเวลาเพราะทุกปัจจุบันขณะเนี่ยวิญญาณขันธ์เนี่ยเกิดกับเจตสิกที่ทำงานร่วมกันจะเกิดดับเร็วมาก จะเกิดดับเร็วมากทุกปัจจุบันขณะที่วิญญาณขันธ์หรือผู้รู้เนี่ย ไปรู้อะไรต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจจะมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยจะคิดตึกตอมปรุงแต่ง แทรกซ้อนตลอดเวลาไปตามความที่ถูกใจไม่ถูกใจ ถ้าสิ่งใดถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาถ้าไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจเป็นก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา เนี่ยดังนั้นก็สักแต่ว่ารู้ ก็ปล่อยวางปล่อยวางอ่ะปล่อยวางวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกอ่ะ ปล่อยวางไอ้บ้าอีบ้าที่อยู่ในใจเราเนี่ยที่มันคิดตึกตอมปรุงแต่ง แทรกซ้อนตลอดเวลาปล่อยวางปล่อยวางก็ ด้วยการเห็นว่าไอ้บ้าหรือบ้าเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติ ของใจที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไร ให้เห็นไอ้บ้าหรือบ้าคิดนึกตึกตอมปรุงแต่งเกิดขึ้นมาเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรปรากฏ เพราะฉะนั้น เราเนี่ย ปฏิบัติมาเพื่อไม่เห็นไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยเพื่อเห็นจิตรู้จิต แล้วก็ปล่อยวางจิตได้เพราะว่าจิตนี่เองอ่ะ ยึดมั่นถือมั่นไปมีกิเลสตัณหามีความทุกข์ใจไม่สบายใจก็เพราะจิตนี่แน่การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารทั้งหมดในทุกภพภูมิเนี่ยไม่ว่ากามภพรูปภพอรูปภพก็ไปจากจิตนี่แน่ ถ้ารู้เท่าทันจิตไม่ยึดถือจิตว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามันก็จะไม่มีไม่หลงไปไม่มีผู้ไปหลงไปตามจิตไปยึดนั่นยึดนี่ให้เป็นทุกข์เนี่ย เพราะฉะนั้นปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยเพื่อเห็นจิตรู้จิตแล้วก็สิ้นยึดถือจิตว่าเป็นตัวเราเป็นจิตของเรา นั้นจิตมันก็คือไอ้บ้าอีบ้าที่แทรกซ้อนอยู่ใน ในกายเนื้อนี่แน่หรือเรียกว่าวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ ขันธ์ห้าก็มีห้าขันธ์กายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าขันธ์ เวลาไปทำงานเนี่ยวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าออกไปทำงานก่อน ไปรับรู้ตรงตาประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วทุกปัจจุบันขณะที่วิญญาณขันธ์เนี่ย ทำงานรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะต้องมีเจตสิกเวทนา เวทนาคือถูกใจไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจเป็นอทุกขมสุขเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนาเนี่ย ถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนาสัญญาก็จำได้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสังขารก็คิดปรุงปรุงคิด ไปตามที่ถูกใจไม่ถูกใจหรือตามหรือก็เพลินใจไป เนี่ยเพราะฉะนั้นให้มีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่กับเครื่องล่อแล้วก็สักแต่ว่ารู้จิต การที่จะสักแต่ว่ารู้จิตสิ้นเสวยจิตสิ้นยึดถือจิตที่คิดนึกตอนปรุงแต่งแทรกซ้อนอยู่ตลอดเวลาก็ด้วยสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับเครื่องล่อต่อเนื่องไม่ขาดสายเครื่องล่อ สติสัมปชัญญะที่ใช้เป็นเครื่องล่อก็คือลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโท หรือเครื่องล่อคือพุทโธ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 โดยไม่ต้องผูกกับลมหายใจเข้าออก ตราบใดที่สติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับเครื่องล่อต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วก็พร้อมกับสังเกตเห็นว่า ภายในกายเนื้อเนี่ยภายในกายเนื้อเนี่ยภายในร่างกายจิตใจมันมีจิตอยู่เนี่ย มีจิตที่คิดตึกตอมปรุงแต่งแทรกซ้อนอยู่ตลอดเวลา ตามความพอใจไม่ถูกใจตามความถูกใจไม่ถูกใจตามความพอใจความไม่พอใจคิดนึกตึกตอมปรุงแต่งเหมือนคนพูดพาก เหมือนพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวเป็นเหมือนไอ้เหมือนคนบ้าไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ในใจเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตราบใดที่สติสัมปชัญญะมีความระลึกรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับเครื่องล่อก็จะไม่หลงไปกับไอ้บ้าอีบ้าจิตที่คิดนึกตอมปรุงแต่งเนี่ยเรียกว่าไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ตลอดเวลาเราจะไปดับเขาไม่ได้นะแต่จะนิพพานได้จะพ้นทุกข์ก็โดยการที่สิ้นยึดถือไอ้บ้าอีบ้าสิ้นยึดถือจิตปรุงแต่งนะว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นจิตของเรา หรือใจของเราหรือวิญญาณของเรา เมื่อสิ้นยึดถือจิตหรือใจหรือวิญญาณ หรือธาตุรู้เนี่ยนะว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราหรือสิ้นยึดถือผู้รู้ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรานั่นแหละจึงจะพ้นจากทุกข์ได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เพราะจิตหรือผู้รู้หรือธาตุรู้หรือวิญญาณนี่แน่เป็นผู้พาไปเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้นและพาไปยึดถือสิ่งใดด้วยความรักและความชัง อันนั้นเกลียดโน่นเกลียดนี่รักนั่นรักนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้หรือไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นนี้ก็ล้วนแต่จิตเป็นคนปรุงแต่งพาไปทั้งสิ้น ถ้ารู้ต่อทันจิตเห็นจิตแล้วก็สิ้นยึดถือจิตสิ้นเสวยจิต ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นจิตของเราก็ปล่อยให้จิตเขาเนี่ยคิดตึกตอนปรุงแต่งเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในใจที่ไม่ปรากฏอะไร แล้วก็จะพบใจ ที่เป็นความไม่มีอะไรเห็นที่เกิดที่ดับของความคิดและอารมณ์ เมื่อเห็นว่าความคิดและอารมณ์เกิดที่ใจดับที่ใจ แล้วรู้สังเกตให้ดีๆว่า ความคิดและอารมณ์เนี่ยเกิดที่ใจดับที่ใจใจมันเป็นยังไงนะก็จะรู้ว่าใจเนี่ยมันว่างเปล่าเหมือนดั่งท้องฟ้าเหมือนดั่งอวกาศมันไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีรูปลักษณ์ไม่ปรากฏสัญลักษณ์ไม่มืดไม่สว่างไม่ปรากฏสิ่งใดเลยไม่ใช่โปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างอันนั้นไม่ใช่ใจอันนั้นเป็นอารมณ์เป็นอาการที่เกิดดับเปลี่ยนแปลง แต่ใจแท้ที่บริสุทธิ์นั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรากฏสิ่งใดไม่อาจถูกทำลายได้ ไม่อาจคิดตึกตองปรุงแต่งได้จิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้หรือธาตุรู้เดิมแท้นั่นแหละที่เป็นความบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของของเรา ไอ้รู้อยู่เห็นอยู่แต่สิ้นยึดเขา เพราะเห็นว่าเขาเป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับแล้วก็ส่วนใจแท้ที่บริสุทธิ์ก็ไม่ใช่เป็นเราเป็นของของเราเพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเกิดดับจึงไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของของเราอยู่แล้วความไม่มีอะไรย่อมไม่ใช่เป็นตัวเราย่อมไม่ใช่เป็นของของเรา สิ่งใดที่เป็นตัวเราเป็นของเราได้ต้องสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่มี ต้องมีเช่นมีมีผู้รู้อยู่มีผู้รู้มีผู้รู้เรารู้สึกว่ามีผู้รู้ก็จะยึดถือผู้รู้นั้นเป็นตัวเราเป็นของของเรานิพพานก็คือพบผู้รู้แล้วข้ามผู้รู้นี่เอง ข้ามผู้รู้ ก็พ้นจากทุกข์ได้ทั้งปวงเพราะว่าเราเกิดมาในชาติแรก ก็เป็นผู้รู้ที่เกิดมา จิตหรือใจหรือวิญญาณเรียกว่าผู้รู้ เมื่อมีผู้รู้ก็ยึดทันทีว่าผู้รู้นี่แน่คือตัวเราหรือเรานี่แน่คือผู้รู้หรือผู้รู้นี่แน่ คือจิตหรือใจหรือวิญญาณของเรา เรายึดถือจิตดวงแรกในจักรวาลที่กำเนิดขึ้นมา ในชั้นอภัสราพรหมก็ยึดผู้รู้ ซึ่งมีชื่อสมมติว่าจิตหรือใจ หรือวิญญาณนี่เองว่าเป็นจิตหรือใจหรือวิญญาณ ของเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ เราปฏิบัติทั้งหมดจึงปฏิบัติเท่ากับ ถอยหลังย้อนถอยหลังจาก ไม่มีแล้วก็มีผู้รู้ขึ้นมามีจิตมีใจมีวิญญาณมีผู้รู้ขึ้นมา เมื่อมีผู้รู้ขึ้นมาแล้วก็ยึดผู้รู้เป็นตัวเราเป็นของเราแล้วก็เริ่มตั้งแต่นั้นก็เริ่มมีสัตว์เซนเดียวมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นขันธ์ห้าในปัจจุบัน นี้ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดมาเป็นอนันต์ก็เพราะยึดผู้รู้หรือยึดจิตหรือใจวิญญาณนี้เป็นตัวเราเป็นของเราแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไปยึด ผัวยึดยึดพ่อยึดแม่ยึดพี่ยึดน้องยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานยึดสมบัติสถานบ้านช่องยึดตำแหน่งลาภยศ ยึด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 ทุกอย่าง แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ถอยกลับมายึดขันธ์ห้ายึดตัวเรากลัวจะเป็นอย่างนี้กลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะตาย แล้วก็มายึดเวทนาอยากให้มันมีเวทนาที่มีแต่อาการโปร่งโล่งเบาสบายแล้วก็ดิ้นรนผลักไสอาการไม่โปร่งโล่งเบาสบายที่เป็นทุกขเวทนาแล้วก็มายึดจิต ยึดจิตว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราจิตเขาคิดนึกตึกตอมปรุงแต่ง ยึดถือสิ่งใดก็ว่าเรานี่เนี่ยเป็นผู้ยึดถือแล้วก็ยึดถือจิตที่ไปไปห่วงใยรักใคร่ผูกพันไปกังวลว่าเนี่ยเป็นของเรา เพราะฉะนั้นจิตหรือผู้รู้นั่นแหละเมื่อรู้สิ่งใดแล้วก็ไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราความยึดมันก็ไม่สิ้นเมื่อความยึดไม่สิ้นมันยึดตั้งแต่ภายนอกสุดท้ายจิตหรือใจหรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยมันยึดตัวมันเอง ว่าจะสิ้นยึดสุดท้ายเนี่ยมันต้องสิ้นยึดตัวมันเองเนาะสิ้นยึดจากภายนอก เอ่อเข้ามาผู้ปฏิบัติอ่ะไม่ได้เอาตัวเราเนี่ยไปปฏิบัติให้สิ้นยึดอะไรเราไม่คิดถึงใครเราไม่คิดถึงอะไรเราไม่อะไรกับใครไอ้ปฏิบัติแบบนี้มันปฏิบัติผิดเพราะมันมันปฏิบัติเอาตัวเราไว้เอาจิตของเราไว้มันต้องถอยปฏิบัติถอยเข้ามาหาที่ใจที่จิตเดิมแท้แล้วก็สิ้นยึดจิตเดิมแท้คือผู้รู้ว่าเป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเราว่าเราเป็นผู้รู้ก็ ถอยกลับไปตั้งแต่จิตเดิมที่เป็นผู้รู้เริ่มมีจิตขึ้นมาในจักรวาลก็เริ่มเป็นอวิชชายึดเป็นตัวตนเป็นตัวเราเป็นของเราไม่มีจิตก็ไม่มีอวิชชาไม่ยึดถือเป็นตัวเป็นตน ไม่ยึดถือเป็นเราเป็นของของเราดังนั้นเมื่อถึงซึ่งความไม่มีแล้ว ก็ยังยึดว่าความไม่มีนี่เนี่ยเรานี่เนี่ยคือความไม่มีความไม่มีนั่นคือเราอีกความจริงอ่ะมันไม่มีเรามันตั้งแต่แรกไม่มีตัวเราไม่มีของของเรามาแต่แรก แต่พอเริ่ม ยึดก็เริ่มยึดว่ามีเรามีของเราพอปฏิบัติถอยกลับจากความมีสิ้นยึดความมีไปสู่ความไม่มีก็ยังไปยึดความไม่มีว่าเป็นตัวเราความไม่มีนั่นแหละคือเราหรือคือจิตของเราคือใจของเราซึ่งเป็นความไม่มีเราถึงซึ่งความไม่มีหรือเราถึงซึ่งนิพพานแล้วไอ้ยันก็ยังยึดอีกย้อนกลับไปยึดจิตเดิมแล้วก็ เท่ากับว่าวนกลับมายึดใหม่ตั้งแต่จิตเดิมมาจนถึงขันธ์ห้าในปัจจุบันยึดตัวเราแล้วก็ยึดคนอื่นต่อไปอีกจาก เชื้อมีอยู่ตั้งแต่ยึดจิตยึดใจ ยึดธาตุรู้ตัวเองยึดผู้รู้คือยึดตัวเองก็ยึดออกลามออกไปถึงข้างนอกเวลาปฏิบัติก็ ถอยหลังการยึดจากข้างนอกถอยเข้าไปหาจิตเดิมแท้แล้วก็สิ้นยึดจิตเดิมแท้ซึ่งเป็นความไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็รู้แจ้งแก่ใจว่าเนี่ยความไม่มีถึงความไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็ยังหลงยึดว่ามีตัวเราอ่ะอยู่ในความไม่มีอะไรปรากฏเราอ่ะเป็นความไม่มีอะไรเราเป็นความว่างเปล่าไปแล้วเราเป็นความไม่มีอะไรก็ต้องเห็นว่าความเป็นเราตัวเราเนี่ยซึ่งในความไม่มีอะไรเนี่ย มันเป็นอวิชชามันเป็นอวิชชาเป็นความยึดมั่นถือมั่นเห็นว่าความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราในความไม่มีอะไรเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไร สุดท้ายมันก็เหลือแต่ธรรมชาติเดิมซึ่งเป็นความไม่มีอะไรปรากฏโดยไม่มีผู้ยึดนั่นแหละจึงเป็นความบริสุทธิ์โดยแท้จริงเรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ เรียกว่านิพพานเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้